โอ้โห ต้องบอกว่าข่าวดีแล้วครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการอนุมัติงบเรียบร้อยแล้วนะครับในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกแล้วครับกว่าพันล้านบาทนะครับและที่สำคัญคนดูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยในการชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นพันล้านแล้วสามารถกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจกระตุ้นทุกอย่างเนี่ย แปดพัน กว่าล้านบาทแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งวงการวอลเลย์บอลบ้านเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าศึกใหญ่ๆเนี่ยตลอดทั้งปีในช่วงหลังครึ่งปีหลังไปเนี่ยมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL นะครับ ซี วี ลีก นะครับแล้วก็การแข่งขันชิงแชมป์โลกนี่ยังไม่รวมกับซีเกมโอ้โหเป็นทัวร์นาเมนต์หลักๆแล้วครับเรียกได้ว่าตีกันมือแตกกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นกระแสแรงจริงๆแหละครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ก็คือสุดยอดนักวอลเลย์บอลที่ไปสร้างกระแสแรงนะครับที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาร่วมทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในเร็วๆนี้ด้วยและก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนซี้ของเธอคู่หูอาเบอร์คอมบี้เนี่ยอวยยศให้แบบชนิดที่ว่าอื้อหือยิ้มหวานเลยทีเดียวทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับชาตินะครับมันมีหลากหลายโปรแกรมมากๆนะฮะแต่ต้องบอกเลยครับว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยก็เตรียมที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าร่างกายนี้เดินทางจากอเมริกามาเนี่ยพอมาถึงเมืองไทยมันก็ต้องมีการปรับตัวด้วยนะฮะไหนจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายหรือว่าจะเป็นเรื่องของเวลานะครับโอ้โหเพราะว่าอเมริกานี่ตีกันเช้าแต่มาไทยเนี่ยตีกันเย็นโอ้อันเนี้ยอันนี้ก็จะต้องมีการปรับตัวฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับซึ่งชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับจะเข้ามาแคมป์ทีมชาติเนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมแต่ก็ต้องรอดูด้วยนะว่าไหวไม่ไหวนะครับเจ็ตแลกหรือเปล่าโอเคไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีเวลาในการซ้อมกันจริงๆจังๆเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แต่ผมว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะโอเคแหละมันอาจจะเป็นเรื่องของอ่าทีมเวิร์กนะครับจังหวะเพราะว่าอย่าลืมนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ไปต่างที่ต่างถิ่นกันแล้วก็กลับมารวมตัวกันเนี่ยจังหวะต่างๆมันไม่เหมือนกันนะอย่างคุณไปเล่นทีมนี้ก็จะ speed บอลประมาณนี้มาเล่นทีมนี้ speed บอลก็จะประมาณนี้หรือบางคนอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ลงเลยนะฮะต้องบอกว่าเจอดองเค็มอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาโฟกัสมาปรับมาจูนกันใหม่ทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยได้เป็นกัปตันทีมด้วยก็เพื่อเรียกความมั่นใจด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญคราวนี้เนี่ยหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องรอดูแหละว่าโค้ชออสจะเค้นศักยภาพของชมพู่ได้มากน้อยขนาดไหนในการที่ฝีมือมันมีอยู่แล้วแต่เรื่องของการเล่นร่วมกันนะครับเรื่องของเทคนิคแท็กติกต่างๆเนี่ยที่โค้ชจะใส่เข้าไปตรงนี้ก็น่าสนใจนะว่ามันพอหรือเปล่าเวลานะครับแต่ว่าแน่นอนละครับชุดนี้ก็จะมีมือเซตด้วยกันเนี่ยสี่คนนะคนแรกก็เป็นชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับแล้วก็เนยกนกพรแสงทองหรือจะเป็นนุกนิกณัฐนิชาใจแสนแล้วก็ยังมีกาฟิลณัฐนิชานะครับอีกหนึ่งคนก็เป็นทั้งหมดสี่คนเนี่ยแหละก็ต้องมาดูซิว่าโค้ชออสนะครับจะมีวิธีการใช้งานแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆแหละพรพรรณก็ต้องยืนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคู่หูดูโอบริตานีอเบอร์คอมบี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมของชมพู่พรพรรณเนี่ยก็คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในลีกอเมริกาโดยได้ให้สัมภาษณ์ก็บอกกับทางด้านของผู้สื่อข่าวไปนะว่าเอาจริงๆเนี่ยการที่เธอได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยจริงๆแล้วต้องขอขอบคุณชมพู่เป็นพิเศษนะครับอวยกันเลยทีเดียวสำหรับการเซตลูกสวยๆให้ฉันเยอะมากก็เอาจริงนะชมพู่เซตทีหนึ่งสามแปด assist อย่างเงี้ยสี่สิบหก assist อย่างเงี้ยคือมันโหดมากคนตบก็ตบกันสนุกเลยนะครับคือมาแล้วเข้ามือเข้ามือโอ้มันสบายนะครับเขาก็ยังบอกต่อนะว่าเออเนี่ยการส่งบอล assist ให้แบบนี้เยอะมากๆเนี่ยเธอเก่งที่สุดแล้วก็น่าทึ่งสุดๆนี่คือดาวเด่นเอาจริงๆเลยนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ข่าวดีกันหน่อยดีกว่านะครับก็การชิงแชมป์โลกที่ไทยเนี่ยมันก็ต้องมีการอนุมัติงบถูกไหมล่าสุดเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอนุมัติงบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบอนุมัติเรียบร้อยนะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับก็วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับมีการแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างลงตัวเดี๋ยวลองดูไหมว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะครับในพันกว่าล้านตรงเนี้ยไอ้พันกว่าล้านเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นค่าที่พักและค่าอาหารเนี่ยหกสิบเจ็ดล้านนะครับทุกท่านก็ลองดูว่ามันเหมาะสมไหมนะฮะค่าตอบแทนของบุคลากรสิบหกล้านไอ้ตรงเนี้ยบุคลากรมีใครบ้างต้องดูนะค่าใช้จ่ายสนามแข่งขันฝึกซ้อมนะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่าพาหนะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเก้าล้านครับโอ้ ยังโหดนะค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์สามสิบล้านเอออันนี้ก็ประมาณนี้เงินอุดหนุนดำเนินการนะครับแข่งขัน เอส เอ็ม อี สิบล้านค่าใช้จ่ายอื่นๆค่าพิธีกรค่าบูธยี่สิบแปดล้านนะครับการวิเคราะห์นู่นนี่นั่นค่าลิขสิทธิ์อีกหกร้อยสามสิบล้านค่าลิขสิทธิ์นี่สูงหน่อยนะครับแล้วก็ค่าอนุสัญญาภาษีซ้อนนะครับร้อยกว่าล้านแล้วก็ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มห้าสิบเอ็ดล้านก็รวมๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทแล้วครับก็แจกแจงมาคร่าวๆแบบนี้นะทุกท่านคิดเห็นยังไงก็ลองวิเคราะห์กันได้ว่าตรงไหนมันเยอะตรงไหนมันน้อยนะครับโดยการจัดการแข่งขันเนี่ยมันจะอยู่ที่เดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็จัดสี่จังหวัดมีกรุงเทพเชียงใหม่นครราชสีมาภูเก็ตนะครับแล้วเขาก็บอกอีกว่ายอดผู้ชมจากโซเชียลมีเดียทั่วโลกเลยนะจะมีคนดูมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนแน่ๆคิดเป็นมูลค่าเศรษฐกิจที่มันจะกระตุ้นเนี่ยถือว่าเราจะได้นะเราลงทุนพันกว่าล้านเขาบอกว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันกระตุ้นทั้งเศรษฐกิจทั้งวงการกีฬาเนี่ยคิดมาเป็นตัวเลขที่ แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทโอ้โห นี่เขาคำนวณมาแล้วลงทุนทีเดียวได้กำไรแปดเท่าโอ้โห ยังโหดนะครับอ่ะขณะเดียวกันโปรแกรมใหญ่ๆปีนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็คงจะต้องดูกันหน่อยนะครับหลายๆคนก็อาจจะโฟกัสที่บางรายการแต่ผมบอกได้เลยว่าดูได้ทุกเดือนนะครับอันนี้ถือว่าโหดีมากแล้วก็ยอดเยี่ยมสุดๆนะครับเพราะว่าสี่รายการใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเนี่ยก็เรียกนักวอลเลย์บอลเข้ามาเยอะสามสิบคนเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรายการแรกเลยก็คงจะต้องเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบห้าทั้งสามสนามเลยนะผมไล่เรียงให้นะครับก็สนามแรกที่ปักกิ่งนะครับที่จีน สี่ถึงแปด มิถุนายนนี้นะครับสนามสองก็ฮ่องกงนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับก็เดือนเดียวกันแล้วก็คาบเกี่ยวเลยไปอีกเดือนหนึ่งกรกฎาคมสนามที่สามที่สหรัฐอเมริกาแข่งกันวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับพอกรกฎาคมเสร็จก็สิงหาต่อนะครับการแข่งขัน ซี วี League หนึ่งถึงสาม สิงหาคมที่นครราชสีมาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะต้องมาดูกันว่าจะเดือดขนาดไหน ซี วี League นี่น่าสนใจนะเออแล้วก็การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับชิงแชมป์โลกเนี่ยก็จะอยู่ช่วงสิงหาเช่นเดียวกันปลายเดือน ยี่สิบสอง สิงหาถึง เจ็ด กันยาคาบเกี่ยวเลยต่อเนื่องกันเลยนะฮะมันแน่นอนแล้วก็ปิดท้ายที่ซีเกมครั้งที่สามสิบสามแล้วครับระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมเรียกได้ว่าไม่ต้องไปไหนติดหน้าจอกันเลยทีเดียวสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามก็ได้ครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ